เผ็ดมันส์บันเทิง
กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของเบิ้ล
ค่ะ
ปทุมราชนะฮะ
ใช่
คือต้องบอกเลยว่าคำถามของเบิ้ลเนี่ยจับใจดิฉันมาก
ใช่คำถามก็คือว่าปริญญาตรียังจำเป็นสำหรับผมไหมครับขอคำปรึกษาเผื่อผมเรียนบ่จบ
ค่ะ
ก็คือเมื่อวานนะคะผู้ชมจู่ๆหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชของเราเนี่ยได้โพสต์ภาพสวมชุดนักศึกษาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่ารอสอบเทอมสุดท้ายเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากเลยบอกขอให้สอบผ่านทุกวิชานะคะรอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตนะคะ
ค่ะ
แต่หนุ่มเบิ้ลเนี่ยก็โพสต์ว่าปริญญาตรียังจำเป็นสำหรับผมไหมครับ ขอคำปรึกษาเผื่อผมเรียนไม่จบนะคะซึ่ง นักร้องสาวน้องลดาอาสยามก็บอกว่าไม่จำเป็น เก่งมาขนาดนี้แล้วประสบความสำเร็จแล้วดูแลตัวเองดูแลครอบครัวได้ขนาดนี้แล้วถ้าอยู่ประเทศอื่นจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่คนไทยมันดันตัดสินคนด้วยการศึกษาด้วย น่ารำคาญใจตรงนี้แหละ
ทัวร์จะไปลงน้องเขาไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แต่พอบอกว่าพอคนไทยตัดสินคนที่การศึกษาทัวร์จะไปลงระดาไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิแต่ถ้าเป็นฉันฉันไม่แคร์นะคะทีนี้แฟนคลับมาแสดงความเห็นเยอะ
แต่น้องเขาพูดถูกนะ
เสียงแตกพี่แอนนา
ยังไง
ฝั่งหนึ่งบอกว่าจำเป็น
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งบอกไม่จำเป็นคนที่เห็นด้วยว่าจำเป็นนะคุณจ๋าจะบอกให้ก่อนเอาฝั่งเห็นด้วยก่อนบอกว่าจำเป็นนะนี่คือความภาคภูมิใจ
ครูว่าจำเป็นอยู่นะนี่ครูเลยนะ
ครูว่าจำเป็นเป็นความภูมิใจของพ่อแม่และตัวเอง
ครูว่าจำเป็น
อนาคตอาจจะเป็นต้องใช้การศึกษาทำให้ทำมาหากินได้สำเร็จขออีกสักอย่างหนึ่งให้ FC ให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ นะคะเป็นความภูมิใจเป็นความชื่นใจเป็นความแบบอนาคตอ่ะ
คือประเด็นที่เบิ้ลโพสต์ก่อนหน้านี้มันเคยมีดราม่าใหญ่มาแล้วกับบาร์ตี้บอกว่าไม่เห็นต้องเรียนหนังสือเลยเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้
ค่ะ ค่ะ
ทวิตเตอร์ขึ้นเลยจ้ะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ว่าน้องไม่สนับสนุนการศึกษาของเด็ก
เนี่ย
ไม่เป็นตัวอย่างเยาวชน
ค่ะ
ซึ่งพอโบสมาเบิ้ลโพสต์เนี่ยนะฮะการที่เบิ้ลโพสต์เนี่ยถ้าโพสต์ออกไปในแนวไม่สนับสนุนเนี่ยอาจจะทัวร์ลงเลยนะแต่พอเป็นโพสต์ตั้งคำถามว่าปริญญาตรีสำคัญหรือไม่
ยังจำเป็นอยู่ไหม
เราพูดอย่างนี้แล้วกันว่าอ่ะสำหรับจ๊ะจ๋าคิดว่าจำเป็นไหม
จ๊ะจ๋าก็เป็นคนชอบเรียนไงแต่ก็เรียนปริญญาตรีปริญญาโทอยากเรียนปริญญาเอกด้วยคือจ๋ามองว่าการเรียนอ่ะมันไม่ได้แค่ความรู้นะพี่แอนนามันได้สังคมได้เพื่อนได้เปิดโลกไปอีกอ่ะการได้คุย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ จ๊ะจ๋าพูดถูก
ค่ะ
การเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันทำให้เรารู้จักการเข้าสังคมรู้จักการอยู่ร่วมกับผู้อื่น
ค่ะ
ซึ่งจะพัฒนาไปสู่การทำงานแต่ปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าในประเทศไทยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สาขาที่จะให้เรียนเนี่ยนะฮะมันมีวนๆอยู่ไม่กี่สาขา
อืม
ดังนั้นนะเรามองว่าอย่างนี้นะฮะ ถ้าถามว่าปริญญาตรีสำคัญไหมแอนนาบอกว่าไม่สำคัญ
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณมีวิชาชีพ
ค่ะ
เป็นช่างเสริมสวยเป็นช่างเครื่องยนต์เป็นอะไรที่เป็นวิชาชีพที่ไม่ใช่ใบปริญญาตรีแต่เป็นใบปริญญาวิชาชีพก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช้ได้ก็จริงๆการเรียนวิชาชีพก็มีปริญญาตรีนะ
มีใช่ไหม
อย่างน้องที่ร้านดอกไม้จ๋าได้เกียรตินิยมร้อยมาลัยนะ
ค่ะ อ๋อ
โอ้
พี่ว่านะ
จริงๆ
สำหรับตัวพี่เองนะพี่ว่า
ค่ะ
ปัจจุบันอ่ะมันยังไม่ cover มากนัก
อืม
สำหรับในประเทศไทยนะฮะแต่ในต่างประเทศถ้าสมมุติว่าเราชอบอะไรหรือชื่นชอบอะไรเนี่ยก็สามารถเรียนไปแบบใน way นั้นแต่มันจะไม่ได้เขียนว่าเป็นปริญญาตรีเขาจะออกให้เป็น certificate
ค่ะ อืม เป็นประกาศนียบัตร
ใช่เป็น certificate อย่างเช่นคุณชอบทำเล็บคุณทำเจลเล็บคุณไปเรียนเลยที่อเมริกาเขาจะแบบมีคอร์สว่าคุณต้องเรียนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงแล้วคุณจะได้คอร์สถ้าคุณไปสอบผ่านก็จบคุณสามารถเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีวิชาชีพทำงานได้แต่คราวนี้
อ่า ค่ะ อืม แต่ว่ามันต้องแยกกันนะเรื่องใบปริญญากับความรู้ถ้าคนที่สนใจหาความรู้อย่างที่พี่นาบอกความรู้ในวิชาชีพทำเล็บทำผมแต่งหน้าหรือทำอะไรก็ได้เนี่ยสามารถไปเรียนรู้ได้เรื่อยๆไม่มีวันสิ้น่สุดบางทีความรู้ตรงนี้มันอาจจะไม่มีใบปริญญามากำกับให้เราก็ได้
ค่ะ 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 ใช คือพี่อะมองอย่างนี้
ค่ะ
พี่มองว่าตัวพี่เองเนี่ยนะฮะพี่เป็นคนที่ไม่ถนัดบางวิชาอย่างเช่นฟิสิกส์เคมีซึ่งก็ไม่ถนัดแล้วก็แต่ก็ได้เรียนนะแต่ก็จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะบรรจุอยู่ใน
ค่ะ อืม
เขาเรียกอยู่ในหลักสูตรอะ
เช่น
เราก็ยังถามตัวเองว่า
ค่ะ
แล้วที่ฉันเรียนมาฉันได้ทำอะไรหรือเปล่า
ฉันได้ พายอายกกำลังสองไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร นะฮะแต่ถามว่ารู้ไว้ก็ไม่เสียหาย
<laughs> ค่ะใช่
แต่บางทีก็แบบเอาเวลาไปเรียนรู้อย่างอื่นอาจจะได้ดีกว่านี้
หลายคนก็คิดอย่างพี่แอนนา
ค่ะ
นะบอกว่าไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าสิ่งที่เบิ้ลทำมาทุกวันนี้คือประสบความสำเร็จมากกว่าคนเรียนจบปริญญาตรีอีกคือการที่มีปริญญาเนี่ยเป็นใบเบิกทางสำหรับบางอาชีพเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยจะต้องมีใบรับปริญญา
ต้องมีไหม
ขั้นต่ำปริญญาตรี
เอาดีๆ
จริง
มีเหรอ
จริงจริงแม่
เธอไปเช็คมาหรือยัง
จริงแม่
อ๋อถ้าเราจะเป็นผู้บริหารประเทศเราต้องจบขั้นต่ำปริญญาตรีเหรอ
นี่ จริงมีอยู่ในวุฒิการศึกษาเหมือนกับคุณสมบัติ
คือ
ปริญญาตรีขึ้นไป
เราต้องถามไปที่ระบอบการศึกษาไทยว่าอะไรรู้ปะ
ค่ะ
ปริญญาตรีทุกวันนี้ นะฮะ
อืม
มาตรฐานเนี่ยนะฮะได้ในระดับไหน
อืม
เธอเชื่อไหมว่า บางคนนะจบเอกอิง เอก
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเลยนะแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เออ อืม
ก็มีนะ
มี
ฮะดังนั้นเราอาจจะต้องดูว่ามาตรฐานของเราไปแค่ไหนแต่ถามว่าใบปริญญาตรีสำคัญไหมสำคัญถ้าคุณจะทำงานที่เขาต้องใช้ใบปริญญาต่อ
อืม
แต่ถ้าใบปริญญาไปแบบไม่ได้ต้องการสำหรับในสาขาวิชาชีพนั้นอย่างเช่นนักร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เออไม่ต้องไม่ต้อง
คุณอาจจะใช้เป็น certificate รับรองก็ได้
หรือไม่นี่ไม่มีก็ได้นะเป็นนักร้องอ่ะมันใช้อารมณ์จิตใจ
คุณจะเป็นฟ้ารักพ่อไม่ได้นะที่ฟ้าไม่จบปริญญาตรีอะเลยา
อ่า <laughs> เลยะ
ไม่จบปริญญาตรีนะจ๊ะเลยาเรียนไม่จบ
เรามาส่งกำลังใจให้กับน้องเบิ้ลปทุมราชกันนะคะขอให้มีความฝันก็ทำให้สำเร็จนะคะซึ่งตอนนี้น้องเบิ้ลเนี่ย25
จ้า
ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนักำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจ
ค่ะอาแบก
สาขาการตลาดดิจิทัล
อ่ะมาถึงใบเตยอ่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะพี่แอนนา
แป๊บหนึ่ง จะเล่า อะไร
จ๊ะจ๋า
ทำไมอยู่ดีอยากตายตกใจมาก
ฮะ
ใบเตย อาร์สยามโพสต์อยากตายคุณผู้ชม
อุ๊ย
แล้วเพิ่งโพสต์ด้วยนะ
สดสดร้อนร้อนเสียใจแค่ไหน
ฮะไม่นานมาเองคุณผู้ชมค่ะเสียใจแค่ไหนถ้าอยากรู้บอกเธอได้คำเดียวอยากตาย
โอ้ยแล้วก็บอกว่าท่องไว้อดทนอดทนคนแตกตื่นสิแม่ใบเราอยากตาย
ไม่เคยเห็นใบเตยออกมาโพสต์แบบนี้มาก่อนเลยนะฮะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรใบเตยจะเป็นคนที่สตรองมาก
ใช่ แล้วนี่ลูกก็น่ารักสามีก็น่ารักมีน้องก็น่ารักน้องลุกก็น่ารักตัวแม่ใบเองก็น่ารักแล้วก็แซ่บมาก
อ๋อ แต่พอเราไปถามนะเขาบอกว่าไงรู้เปล่าเราก็สอบถามว่าใบเตยเป็นอะไร
เป็นยังไงไหม ค่ะ ค่ะ
ทำไมอยากตายชีวิตเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
คำตอบคืออะไรรู้ไหม ไม่มีอะไรแม่แค่มนุษย์เมน
อุยตาย
ผู้หญิงเวลามีประจำเดือนก็คืออยากจะโพสต์อะไรแบบนี้หรอ
แม่ ไม่ใช่อยากจะโพสต์เวลามี moment อารมณ์ของฮอร์โมนมันตก
ฉั
บางทีซึมเศร้า
นก็เป็นนะฮอร์โมนตกแต่ฉันไม่เคยโพสต์แบบนี้ถ้าโพสต์แบบนี้ฉันว่าต้องมีปัญหาทุกอย่าง
อุ๊ย
มันเป็นไปได้เหรอจ๊ะจ๋าคนเราฮอร์โมนตกแล้วอยู่ดีๆมาโพสต์อยากตาย
อ้าวมันมี moment ของการซึมเศร้ารู้สึกในโลกนี้ไม่เหลือใครอะ
ฉันว่าไปเลยต้องมีประเด็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ก็
ตามต่อไป ฝากตามต่อไปนะฮะ
แม่ อย่าไปตามเขา
ว่าสรุปแล้วใบเตยเกิดอะไรขึ้น
เขาอาจจะเป็นช่วงเวลานั้น
แต่ฉันว่านะจะเกิดอะไรก็ตามสามีเขาน่ารักช่วยได้อยู่แล้วแหละ ใบเตยบ้านอยู่แถวนี้เองเนี่ย
เอ๊ะ มีเสียงแว่วมาว่าหรือจะเป็นเพราะสามี พี่แมนนี่บอกเลย
เธอว่าใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่แมนเจ้าชู้ไหม ฉันถามเธอเรื่องเจ้าชู้ฉันไม่ถามเธอเรื่องอื่น
ไม่รู้จะไปรู้ได้ยังไง
เกินไปอยู่วงการบันเทิงมา20 ปีไม่รู้พี่แมนเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
พี่แมนเขาเป็นคน friendly
หรอต้องไปถามพี่เปิ้ลไอรินเรื่องเนี้ย
เขาเป็นคนอุยตายอุยตายแล้ว
แรงวะ
และ คนอื่นเขาลืมหมดแล้วแม่จำเก่งอะจำแม่น
จำเหตุการณ์เปิ้ลไอรินบุกสตูดิโอได้ปะ
จำได้
บุกสตูดิโอ
เดี๋ยวแฟนๆก็งงอีกว่าเรื่องอะไร
มาค่ะมาค่ะตามมาค่ะตามมาค่ะ แล้วใบเตยนางน่ารักนะเขาก็แบบไม่อะไรอ่ะคือนิ่งๆแบบไม่แลกอ่ะ
ค่ะ ใช่นั่นแหละ
ฉันจำเหตุการณ์นี้ได้ดีตอนนั้นฉันเป็นนักข่าวอยู่
เธอรู้ไหมเดี๋ยวคนก็ไปขุดข่าวแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย
ไป search ดูเปิ้ลไอรินกับใบเตยบุกสตูดิโออ่ะลองหา
แอนนา
search ดูเจอแน่นอน
อะ แอนนา ขุดอีกแล้วนะจอมขุดวะเนี่ย
อ่ะไปเรื่องต่อไปนะฮะฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ใบเตยโพสต์แบบนี้คืออะไรอยากอ่ะเขาเรียกว่าชาวเน็ตไปตามต่อนะฮะจ๊ะจ๋าล่าสุด
อะไร
เฮ้ยเธอ
เธอพูดชื่อฉันเพราะว่าเรียกจ๊ะจ๋าหรือว่าข่าวจ๊ะจ๋า
ทำไมเธอไม่บอกฉันน่ะ ทำไมเธอมีข่าวอะไรแบบนี้เธอไม่บอกฉันจ๊ะจ๋า
ทำไม
เธอเล่ามาให้หมดเดี๋ยวนี้
เรื่องของเรื่องเนี่ย
จะยอมรับสารภาพหรือว่าจะให้จำนนต่อหลักฐาน
จำนนเอาหลักฐานมาสู้ดีกว่า
เธอเปิดโปงมาเดี๋ยวนี้ว่าเธอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องของบ้านค่ะคุณผู้ชมไม่มีอะไรพี่แอนนาเล่นใหญ่ไปอย่างนั้น
อ่ะเล่า
คือจ๋าไปสร้างบ้านอีกหลังนึงที่เขาใหญ่
เกินไป
จริงๆสร้างมานานแล้วค่ะเป็นปีแล้ว
เศรษฐกิจแบบนี้นะ เธอเนี่ยเธอบอกว่าบ้านไง
บ้านไง
นี่มันคฤหาสน์แล้วนะ
บ้าน คืออย่างนี้คุณผู้ชมบอกเลยหลายคนบอกว่าจ๋าแบบรวยมากบ้านใหญ่มากจริงๆไม่ใช่เป็นมุมกล้อง
คำว่าบ้านเนี่ยเนื้อที่คือต้องไม่เกิน225ตารางเมตรนะอันนี้เกินหรือเปล่า
โอ๊ยไม่รู้จริงๆไม่ได้นับเลย
อย่ามาสิเกินแล้ว
ไม่มุมค่ะนี่เป็นเลนส์วายมันทำให้ดูใหญ่ แล้วก็จะสร้างชิดรั้วอันนี้เป็นบ้านจะให้คุณแม่คุณยายให้น้องสาวมาอยู่
ที่ไหน
ที่เขาใหญ่ไง
เธอรู้ราคาที่ดินที่เขาใหญ่หรือเปล่า
รู้
พูดออกมา
ราคาก็ใช้ได้อยู่ค่ะ
ไหนเธอพูดราคาที่ดินที่เขาใหญ่ที่เธอซื้อไว้ก่อน ฉันขอถามแค่ราคาจ้าจ๋าเร็วๆ
ไม่ถึง10 ล้านหรอกพี่แอนนาไร่หนึ่งอ่ะ
ไม่ถึง10 ล้านก็คือ10 ล้าน
พี่แอนนาซื้อได้
ไม่ถึง10 ล้านคือ10 ล้าน แต่ฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องที่ดินเพราะว่าที่ดินเขาใหญ่เนี่ย มันก็มีบางที3 ล้าน 5 ล้านก็ซื้อได้มุมเล็กๆอ่ะ
มี ล้าน2 ล้านก็มี
แต่บ้านเธอเนี่ยไม่ใช่10 ล้านแน่นอน
บ้านอ่ะมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าสะสมแบบไปเรื่อยๆไงพี่คือบ้านอ่ะมันบานอ่ะเป็นเรื่อง
เธอเก่งนะจ๊ะจ๋าเธอทำอาชีพอะไรทำไมเธอรวยขนาดเนี้ย
นี่ ก็เป็นพิธีกร
เธออย่ามาฉันก็เป็น
ตามหลังพี่แอนนาเนี่ย
พิธีกรเธอต้องมีอาชีพอื่นเธอเล่าสิ
ไม่มีอาชีพขายดอกไม้
ขายดอกไม้ไม่ใช่หรอ
ขายดอกไม้อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอก
แล้วขายดีมากไม่ใช่หรอ
โอ้ก็ กลางๆ
กลางๆเท่าไหร่
พอมีคนสนับสนุนบ้าง
เดี๋ยวสันเข้าใจ
พอมีคนสนับสนุนอยู่บ้าง
เดี๋ยวสันพามาหาสันพา
ใช่อันนี้เป็นห้องคุณยายข้างหลังพี่แอนนาถ้าพี่แอนนาไปเขาใหญ่ต้อง
บ้านใหญ่มากจ๊ะจ๋าขอชื่นชมเลยเธอเก่งมาก
เหนื่อยมากพี่แอนนาเพราะว่า
เท่าไหร่
คือเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้แต่ยังไม่ได้มารวบรวมบัญชีไง
ซื้อที่ก่อนหรือซื้อบ้านก่อน
ซื้อที่ก่อนแล้วก็มาปลูกบ้านประมาณ
กี่ปี
3-4 ปีแล้วก็ปลูกบ้านไปเรื่อยๆ
ซื้อที่10 ล้านบาทเมื่อ 3-4 ปีก่อน
<laughs> ไม่เทิง
แล้ว มาปลูกบ้านอีกเท่าไหร่
นั่นแหละ
นั่นแหละคือไม่รู้ไงเอาดีๆนั่นแหละคือต้องบอกราคาก่อนเร็วๆ
ไม่กล้าบอกแต่รู้ว่าเป็นเงินเก็บทั้ง
ทำนิ้ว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  หุ้ยนิ้วไม่พอว่ะ ให้ทำนิ้วนิ้วไม่พอด้วยอ่ะ
คุณผู้ชม
ยังไง
คืออย่างนี้ที่เนี่ยแต่ก็ตั้งใจจะเอาเงินเก็บทั้งชีวิตตั้งใจทำงานสุดๆเลยแล้วก็เอามาให้คุณแม่คุณยายเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าบ้านมูลค่าที่มันไม่ได้มีความหมายเท่ากับการที่ให้แม่กับยายได้มาอยู่อันนี้เป็นจากใจแต่เลย
อันนี้จริง
เนาะเวลาพี่ทำงานมาทุกสิ่งทุกอย่าง
คือบางทีอ่ะ เงินอ่ะมันแบบสำคัญนะแต่
ค่ะ
พูดถึงคนในครอบครัว
ค่ะ
สำคัญกว่า
ใช่
จะบอกว่าเธอเก่งมากจ๊ะจ๋าและเธอก็คิดถูกต้องมากที่สร้างบ้านในช่วงนี้ เพราะอะไรรู้ปะ
ค่ะ
ราคาอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ลดลงหมดเลยธนาคารปล่อยสินเชื่อยากมาก
เหล็กแพงมากก็เลยไม่ได้สินเชื่อเลยไงเนี่ย
หรอ
ไม่ได้มีไม่ทันสินเชื่อเลย
อันนี้ไม่ได้กู้หรอ
ไม่ได้กู้
โอ้จะบ้าตายจ๊ะจ๋า ตบมือค่ะ
ไม่ใช่
น้องสร้างบ้านเงินสดรวมแล้ว30 ล้านบาท
ไม่มีคือมันไม่มีเวลาทำเอกสารให้ธนาคารธนาคารก็ได้ข่าวว่าปล่อยเงินกู้ก็ยาก
ไม่เธอเชื่อไหมฉันยอมลางาน5 วันเพื่อไปทำเรื่องกู้บ้านแต่เธอบอกเธอไม่มีเวลาไปเริ่มเรื่องกู้ ชีวิตเรามันช่างต่างกันจ๊ะจ๋าเอามือมาแปะ ชีวิตเรามันช่างต่างกันเหลือเกิน
คุณผู้ชมพักดีกว่าพักไปชมโฆษณาเพราะช่วงหน้ามีเรื่องราวสุขภาพมาฝากกันเดี๋ยวจะขอเคลียร์กับพี่แอนนาแป๊บเดียว
อย่ามาสุขภาพเดี๋ยวมีเรื่องใหญ่อยู่ช่วงหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง